พูดครับก็วันนี้ เครื่อง GX35 ครับสำหรับตัวนี้ อายุเจ้าของบอกว่าน่าจะอยู่ที่ สาม สามปีครับสามปีกว่าๆก็ อาการคือติด แล้ว ประมาณ สามสี่ นาทีครับดับ เดี๋ยวผมจะ ทดสอบครับโดยการ ติดเครื่องทิ้งไว้ครับประมาณ สามสี่ นาที ดูครับว่า เดี๋ยวจะลองดู ไฟหัวเทียนครับ นี่ครับติดแป๊บเดียวครับร้อนนะครับ นะครับก็ประมาณนาทีที่ สองสามศูนย์ครับ อ่าครับก็ใช้เวลาประมาณ หก นาทีครับ อ่าเครื่องก็ดับครับเดี๋ยวผมจะลอง อ่าถอดดูไฟที่หัวเทียนครับว่า ออกหรือเปล่าครับ ก็ ก็ติดเครื่องไม่ถึงสิบนาทีครับแต่ว่า ตรงนี้ร้อนมากครับ หัวเทียนน่าจะจับไม่ได้ ตรงนี้จับไม่ได้เลยครับตรงนี้ครับ หัวหัวเทียนไม่ต้องพูดถึงนะครับ น่าจะจับไม่ได้เลยครับ ครับก็หัวเทียนร้อนครับแล้วก็ คอยไฟก็ร้อนมากครับนี่ครับ ตรงนี้ร้อนตรงนี้ยิ่งร้อนครับนี่ครับ นะครับก็ติดเครื่องประมาณหกนาทีครับเครื่องดับ แล้วก็ ดูหัวเทียนก็ไฟไม่มีครับ หัวเทียนก็ร้อนครับแล้วก็ฝาฝาข้อวาล์วก็ร้อนจับไม่ได้เลยครับนี่ แล้วก็ ตัวคอยไฟก็ร้อนครับ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกันดูครับว่า เปลี่ยนคอยตัวใหม่ครับ นี่ครับ เปลี่ยนคอยตัวใหม่ดูกันครับว่า จะ ไฟจะออกหรือเปล่าครับ ครับก็คือถ้าสมมุติว่านะครับถ้าเครื่อง ใช้ไปแล้วก็ดับ แต่ว่าหัวเทียนยังมีไฟอยู่ก็แสดงว่า น่าจะเกี่ยวกับน้ำมันครับไม่น่าจะเกี่ยวกับคอยไฟครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะ ไฟออกอาจจะออกน้อยครับ หัวไอ้คอยไฟเสื่อมเสื่อมจริงครับแต่ว่าไฟไฟออกเหมือนกันแต่ออกน้อยครับ ซึ่ง ก็ต้องดูให้ละเอียดดีครับแต่ว่า ถ้าถ้า หัวเทียนไฟก็แรงเหมือนเดิมครับ ก็ ความร้อนของเครื่อง ของหัวเทียนครับของคอยไฟครับปกติ ก็ ก็สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับคอยไฟครับอาจจะเกี่ยวกับตัวที่ระบบน้ำมันครับอาจจะที่คาบูครับ ร้อนครับ ร้อนร้อน ครับสำหรับเครื่อง GX35 ครับ ถ้า ใช้ คอย เสื่อมหรือเสียครับก็ผมแนะนำให้ใช้เป็น ตัวแท้อย่างเดียวครับเพราะว่า ถ้าตัว ธรรมดาประมาณบางบางครั้งก็ไม่ถึงร้อยครับบางครั้งก็ร้อยกว่าบาทครับ อาจจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมาอีกครับ ก็ของแท้ก็ไม่แพงครับอยู่ อยู่ที่ไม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 ่เกินห้าร้อยครับ อ่าครับก็ ไอ คอยตัวใหม่ครับจะเห็นประกายไฟครับน้อยกว่าคอยตัวเดิมครับแต่ว่า จะมีเสียงดังเปี้ยเปี้ยเหมือนกับเสียงดังจะจะแรงกว่าครับ แต่ถ้าเทียบ ประกายไฟแล้วเราเราจะไม่รู้ครับว่าตัวไหนดีตัวไหนเสียครับนอกจาก ดูที่การใช้งานอย่างเดียวครับ คอยตัวเดิมถ้า ทิ้งไว้ประมาณ จนเย็นครับประมาณเกินครึ่งชั่วโมงครับก็จะกลับมามีไฟเหมือนเดิมครับ อ่าครับก็ น่าจะ คอยเสื่อมจริงๆครับ ก็ผมลอง ไปเกือบจะสิบนาทีก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าตัวเก่าก็อยู่ประมาณหกนาทีครับดับ ซึ่งการลองครั้งก่อนวันที่ไอ้ เจ้าของเอามาไว้ครับก็อยู่ประมาณ ห้าหก นาทีเหมือนกันครับ ก็น่าจะ ปัญหาก็น่าจะอยู่ตัวนี้จริงๆครับ คือผมเคยเจอมาเครื่องหนึ่งครับก็อายุแค่ปีเดียวครับ คอยก็ เสียเหมือนกันครับแต่ตัวนี้ก็ยังดีหน่อยครับที่อยู่มาสามปีครับ นะครับเดี๋ยวผมจะถอดแล้วก็จะ ดูระยะห่างของคอยอีกรอบหนึ่งครับ ก็คงจะเป็นแนวทางให้กับคนที่ ซ่อมครับ ของเครื่อง ฮอนด้าครับ GX35 เกี่ยวกับ ระบบคอยครับ เสื่อม ก็คงจะ หลายๆคนอาจจะได้แนวทางไปครับก็เป็นอีก อา อาการหนึ่งครับซึ่งก็จะติดไม่นานครับแต่บางเครื่องก็โน่นนะครับเกินครึ่งชั่วโมงครับถึงจะดับครับแต่ว่าบางเครื่องก็แค่ ห้าหกนาทีก็ดับ ครับสำหรับ สาเหตุของคอยเสื่อมครับ อ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ